อ๋อ ผมลืมเล่าเรื่องเมื่อคืน เมื่อคืนก็คือแบบเราก็มีการดื่มกันนิดหน่อยใช่ไหมแล้วมีกินหมูกระทะด้วย ก็ อร่อยมากๆเลยครับ เพราะว่าย่างเนยแล้วก็มีถ่านมีอะไรกันเป็นย่างถ่านนะครับ อากาศหนาวๆมีผิงไฟกันก็คือเพลินเลยอ่ะบอกเลยว่าโคตรดี อากาศเมื่อวานน่าจะลงไปถึง ยี่สิบ องศานะ ชิลมาก ลมไม่แรงไม่มีฝน สดชื่นครับ ดีต่อปอดมากๆเลย ก็ถ้าใครชอบแนวๆนี้นะ ลาอะไรลานกระซิบจันทร์ที่อุทยานแห่งชาติเขาค้อนะครับ โคตรแนะนำเลย ถ้ามีให้คะแนนนะสำหรับทริปนี้นะ ผมบอกเลยว่าให้ สิบ เต็ม สิบ นะครับ สวัสดีครับเช้าวันที่สองของทริป เพชรบูรณ์ของเรานะฮะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ ผาคอยเธอครับ จะบอกว่าแสงสวยมากๆเลย เรามาดูพระอาทิตย์ขึ้นกันนะครับ ก็โชคดีได้เห็นทะเลหมอกกันนิดนึงนะฮะ สวยมากแล้วก็ทุกคน enjoy กับกาแฟนะครับ ก็ happy มาก ก็เดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ชมแล้วแบบว่าจะบอกว่าอากาศหนาวๆก็ พูดไม่ค่อยถูกแล้วเพราะมันหนาวมากไงก็เดี๋ยวดูวิวกันแล้วกันนะ สวยมากๆเลยฮะ บ๊ายบายหน่อย Hello ขออภัยที่นอนอัดนะครับสำหรับตอนนี้ก็เราอยู่ที่เพชรบูรณ์กันมาจะครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้ว ตอนนี้เข้าสู่เวลา สิบเอ็ดโมง ครึ่งที่ผาคอยเธอเอ่อเราอยู่ที่ลานกระซิบจันทร์นะครับ ก็มีแดดรำไรแต่อากาศไม่ร้อนเลยก็คือสดชื่นมากๆ เมื่อเช้าเราได้ ทานไข่เจียว ไข่เจียวแบบไม่ใส่น้ำมันนะครับ แล้วก็มีสเต็กเนื้อแบบมีเดียมนะครับ อร่อยมากๆเลย ก็คาดว่า คือจัดเต็มมามากๆ มื้อเที่ยงน่าจะไม่ทานอะไรกันแล้วนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวตอนบ่ายๆจะมีเพื่อนของเราอีกคนหนึ่งชื่อคุณพ็อปนะฮะ มาเซอร์ไพรส์ในปาร์ตี้ครั้งนี้นะครับ ก็ อยากจะบอกว่าบรรยากาศโคตรชิลเลยฮะ ก็ถ้าใครๆมีโอกาสมาก็มานะครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูอีกทีนะครับผม
ใช้ได้เหรอ ใช้เลย การล้าง
สวัสดีครับเช้าวันที่สามของ เอ่อ ตื่นมาไม่คุยกับเพื่อนเลยคุยกับกล้องก่อน <laughs> เอานี่เช้าวันที่สามของเอ่อ
เออ ไอ
ลานกระซิบจันทร์นะครับ
อัดเข้าไปตรงนี้รอบๆเลยเพื่อน
ตรงนี้คือโฉมหน้าผู้รอดชีวิตของเรานะครับ เมื่อวานมีมีเอกับเฟื่องเขาไปเปิดใจกันกลางกลางดึกนะครับผมไม่รู้ว่าทำอะไรกัน
เปิดใจ
เฟื่องหลงทางเหรอเมื่อคืน
อ๋อเออตอนแรกกูหาไอ้เฟื่องไม่เจอเหี้ย
เออ มึงไปไหนวะ
แม่งไปยืนอยู่คนเดียวตรงนู้น
วันนี้ได้กินซีฟู้ดครับ ตอนนี้เรามีชาวประมงมาทำซีฟู้ดให้เราทานยามเช้านะครับ ชื่อชื่อเชฟกระดองบางแช้ง
โอ้กระเด็นร้อนร้อน
พี่แชมป์เราจะกินอะไรกันครับวันนี้
พอพอแล้วพอแล้วได้แล้วครับ
เราจะกินอะไรกันครับ
สลัดกุ้ง
สลัดกุ้งเย็นที่พ็อปบ่นเมื่อวานนะนะ
ใช่ใช่ใช่
เบา
แต่ทำคนละวิธีกับพ็อป
เบาๆแล้วกัน
โอเคครับ ก็ ในในนามในฐานะของคนไม่เคยกางเต็นท์นะครับ เดี๋ยวผมถ่ายตัวเองก่อน ก็ เดี๋ยวเราจะปล่อยเขาทำกันไปแล้วผมไปต้มน้ำกินกาแฟนะครับ โอเค สู้ๆครับพี่แชมป์ เออคอดำว่ะ เดี๋ยวค่อยเอาไอ้นี่มาให้ลองยัง
อ้าวครอบครับ
นี่นะครับ เมนูกุ้งของเราเสร็จแล้วนะฮะ <laughs> ขอบคุณเฟืองที่เข้ามาช่วยสร้างสีสันนะครับ
โคตรเกเรเลย
เป่าครบ
ก็ ชื่อ
เผาตัวเองไปเรียบร้อยแล้วเฟื่อง
ชื่อ ชื่อเมนูอะไรครับจันแชมป์ครับ
อะไรครับ
ชื่อเมนูอะไรครับ
สลัดกุ้ง อบเนย
ครับ ก็เราเคยเห็นพี่แชมป์กันในหลาย ๆ คลิปของผมแล้วนะครับ ถ้า
ก็แซ่บเหมือนกันนะ
ชอบการ camping สไตล์นี้ติดตามพี่แชมป์ได้ที่ช่อง Bikepacker Thailand นะครับ
กุ้งร่วงกุ้งร่วงกุ้งร่วง มีกุ้งเต้นแล้วมีกุ้งร่วงด้วยเฮีย
กุ้งสดจัด
เดี๋ยวเรามากินกุ้งทอดกระเทียมกันนะครับ
ต้องแดกแล้วอันนี้มีเมนูกุ้งพลีชีพ
เอ้ย
เดี๋ยวกินหัวก่อนนะครับ
ยาเยอะกูต้องแดกแล้วไอ้เหี้ยเนี่ย
เอ้าแล้วจานมึงอยู่กับเอ
ก็แบ่งกันไงมัน
อืม
อ๋อ
ตามจะหมดเลยพี่ให้มันกินไปก่อนผมไม่หิว
อ๋อ
หัวกรอบเหมือนข้าวเกรียบกุ้งเลยครับ อร่อยมากครับ เยี่ยมครับแล้วกินผักสีเขียวตามนะฮะ อืม รสชาติล้ำลึกครับ เพราะว่าตัวเปลือกกุ้งเนี่ยมีไคตินนะฮะ หอมมาก อร่อยครับ ขอบคุณพี่แชมป์มากๆสำหรับมื้อนี้นะครับผม
ขอบคุณครับ
ปรบมือให้พี่แชมป์หน่อย
Very good ครับ กล้ามากเก่งมากนะครับ
เปลี่ยนเปลี่ยน feel บ้างเปลี่ยน feel บ้างกินแต่ของ เนื้อย่างอะไรเอาอะไร
อืม เดี๋ยวมาชิมตัวเนื้อกุ้งกันต่อนะครับ อืม มันโคตรดีอ่ะ
กูเท่ากันหมดเลยนี่หว่าเฮีย
โคตรดีอ่ะ
อืม พอแล้วไม่พูดเยอะเจ็บคอ แดก
หมายถึงว่าทำเลยอย่างเงี้ย
กุ้งกุ้งน้องจุ้งน้องจุ้ง
ว่ามันมีแบบมันมีเอนไซม์แบบในการย่อยแบบ
เฮ้ย ไม่ใช่ของกูแล้วนี่หว่า
ย่อยเนื้อตัวเองอยู่ในในเนื้อตัวเอง
เอาเลยพี่
เมื่อมัน
อืม
ให้บอกดีกว่ากูกินบ่อยแล้วเมนูเนี้ย
ตายอ่ะ อย่างปูล็อบสเตอร์เป็นไปลำเดียวกัน
ถ้าบอกถามว่าใส่อะไรใช่ไหมใส่ออริกาโน่
อืม อืม
ออริกาโน่กับ pink salt แล้วก็
กัญชา
เอาเอากระเทียมอ่ะหั่นเป็นเศษ
เฮ้ยพี่แชมป์มีไก่เพิ่มเหรอ
โรยไป
อืม เที่ยงวันที่สามบนบนผากระซิบจันทร์นะครับ ตอนนี้เราเก็บเต็นท์กันเสร็จแล้วนะครับ ก็ ก็แบ่งกันเป็นสองทีมนะครับ ทีมแรก ผมเป็นทีมแรกที่มาก่อนกลับก่อนนะครับสามวันสองคืน บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆ ตอนนี้เพื่อนๆก็กำลังเตรียมถ่ายรูปรวมกันนะครับ แล้วก็โอเค มาตรงนี้เดี๋ยวคงจบคลิปแล้วก็ต้องบอกว่าขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ถ้าคุณชอบการเดินทางแบบนี้ชอบสไตล์แบบนี้ยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องตั้มธีระด้วยนะครับ เดี๋ยวมีอะไรมันๆ สวยๆ เดี๋ยวถ่ายมาให้ดูใหม่ ติดตามชมกันนะครับ สวัสดีครับ